เมนูวันหยุดจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเบิ่ง หม้อบักใหญ่หนึ่ง น้องสาวเฮ็ดจ้ะ มา กินก๋วยเตี๋ยว อืม มีลูกชิ้นปลาแล้วก็หมู เส้นเส้นยี่ห้อนี้แซ่บๆด้วยพี่น้องเหนียว อืม อืม น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ให้สุ่มบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นใส่อิหยังแหน่เนาะจ้ะ อืมนี่เนาะ มันกำลังหั่นผัก ผักกะหล่ำนี่ซื้อดอกจ้ะ แต่ผักมันนี่อยู่ในสวนนี่ ก๋วยเตี๋ยว นี่ล่ะคนเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ยายสุ่มบ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะอืม เครื่องปรุง ก็นี่ก็โอ๊ยโอ๊ย อันนี้กระเทียมเจียว เจียวไว้ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> อันนี้พริกคั่ว อันนี้กระปุกนี่ กระปุกนี่น้ำส้มเนาะจ้ะ มีทั้งคะน้า มีทั้งกวางตุ้ง ต้นหอมผักชีก็อยู่ในสวนหั่นล่ะจ้ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องจ้า อืม พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อ ถ้วยแจ่วอันแจ่วบักม่วงดอกจ้ะถ้วยนั้นเห็นบ่ขอบบานๆ <laughs> แจ่วกินส้ม <laughs> เดี๋ยวพ้อกันตอนกินเนาะจ้ะ เนาะ
ลวกหมู
ลวกหมูจ้ะหมูเพิ่นหมักไว้แล้ว
หมูเด้งบ่ได้ลวกด้นได้จุ่มน้ำพอละ
หมูบัดช่อคนจีนเพิ่นเอิ้นหมูบัดช่อเด้พี่น้อง
ปกติเขาสิลวกแบบใส่ถ้วย
แม่น
แต่นี่เขา
คนจีนเพิ่นเอิ้นก๋วยเตี๋ยว
มันบ่ทันใจ
หมูบัดช่อเพิ่นว่า
อันนี้มันบ่ทันใจ
คนลาวก็ลวกหมูสับ หมูหมูสับ คนจีนเพิ่นเอิ้นหมูบัดช่อ พี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นปลาเหือกกล้วย
มื้อนี้สิใส่แต่หมูสับพอ
บ่ได้ใส่หมูชิ้นใส่แต่หมูสับนั่นล่ะ
ก็ลูกชิ้นสองอย่างส่ำนี้ก็แซ่บ
กินหลายๆพี่น้องมันเปลือง
บ่บ่หลายใดแต่ส่ำบ่น้อยใดส่ำ
<laughs> โอ้ยแสงบ่ได้ เดี๋ยวพ้อกันตอนกินนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ลวกหมูหมูหมูบัดช่อ
เรียบร้อย เอาลวกกินบัด
มา กินเตี๋ยวนำกันจ้ะ เดี๋ยวให้ยายสุ่มให้เบิ่งใกล้ๆนี่ ก็จะมีลูกชิ้นปลาเหือกกล้วยปลาแล้วก็ หมูสับ อันนี้ต้มน้ำซุปจ้ะน้ำลวกเส้น ก๋วยเตี๋ยวหม้อนี้กินสองวันนะคะ
แม่น
อืม พรุ่งนี้อีกตอนเช้า วันนี้ก็ ก็สิเบิดมื้อ แลงพร้อม พ้อกันตอนนั้นกินเนาะจ้ะเนาะลวกเส้นหม้อร้อนแล้ว
ลวกกินผัก
ก็สิควงเห็นมือเนี่ยเนาะพี่น้องธรรมดาล่ะ
ใส่มือทำเนาะ
คือปิดไว้แท้หมูพันในลวก
ปลาซ้ำใหญ่เลยเด้
กินปานนี้ละเนาะมันจังอิ่ม
ซ้ำใหญ่เลยเด้พี่น้อง นี่ก็สิใส่นี่
เถือกล้วย วางซื่อๆในมือนะเออ หมูบัดช่อหมูสับ ลูกชิ้นปลาเขือกล้วย
แค่นี้ไว้พี่น้อง
อืม อร่อยใส่น้ำซุปเลยทีเนี้ย มันก็สิมี กระดูกน้ำเนาะพี่น้อง กระดูกหมูน้ำซุปก็แทะได้ได้พี่น้อง พริกไทยป่นด้วย ไปไปกินกันมาพี่น้อง
ไขมันบ่
อืมเนาะ
บ่มีบ่เราความดันเบาหวาน
มา กินเตี๋ยว
ก่อนหน้านั้นต้องมีความดันว่าซั่น
ปรุงเตี๋ยวน้ำยาสุ เอาหอมใส่ก่อน
เขามีไขมันปุ๊บแล้วมันสิเฮ็ดให้
ผักคือขึ้นฉ่ายผักชีต้นหอมอยู่ในสวนยายสุมเด้อจ้ะปลูกเอง
เฮ็ดให้เลือดจับโตเป็นก้อนคืออีแม่เปะ
อีกกระเทียมเจียวจ้ะยายสุมมักใส่
เขาแล้วที่เขาออกนั่งอยู่ดีๆ
หลายๆอันผักชี อันนี้น้ำส้ม
คืนก็คืนเอาซื่อๆนี่
มันเป็นแต่ด้วยเหรอแต่มีไขมัน
มีพริก
เขาสิสะสม
เปิดฟ้าน้ำตาลเนี่ยปึ สอนเขามีอยู่ อย่าว่าซ้ำใหญ่เลยพี่น้อง มันสิอิ่มบ่ว่าซั่นแหม
อย่าว่าซ้ำใหญ่เด้อสิลวกอีอยู่อย่าว่า
เออนั่นล่ะมันสิอิ่มบ่ว่าซั่นเถาะ ความหมายว่า
จะบอกเขาปานนั้นเถอะ
บอกไปเบิดนั่นล่ะ มาบัดพี่น้อง กินนำกันก๋วยเตี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะ ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุมนำในเด้อจ้ะ ยายสุมขออนุญาตกินเตี๋ยวก่อนจ้ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ